สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ในช่อง bulldog tv นะครับนะเช่นเดิมครับเราจะอยู่กับโรจน์สมบูรณ์มาเริ่มกันเลยนะครับ มีละลอกคลื่นอันทรงพลังที่แผ่ออกมาจากขอบฟ้าไล่ตามเข้ามาติดๆพวกเจ้ามาจากตระกูลไหนซือหาวซักถามเฉลยในขณะที่หลบหนีไปด้วย เจ้าอสูรร้ายเจ้าคิดว่าเจ้ากำลังจะไปไหนเสียงคำรามอย่างโกรธเกรี้ยวดังขึ้นจากด้านหลังผู้อาวุโสกลุ่มหนึ่งเข่นฆ่าเข้ามาอย่างรวดเร็วคนกลุ่มนี้มาจากเมืองจักรพรรดิแน่นอนตอนนี้พวกเขาตามหลังมาโดยไม่ขึ้นรถศึก ในเวลาเดียวกันในตาซือหาวก็หดลงเขาเห็นผู้เชี่ยวชาญจากตามิติคนเขาคือผู้ฝึกฝนขอบเขตการปลดปล่อยตนเองมีใบหน้าเหมือนคนที่อีชวนพึ่งสังหารไป เจ้าพวกสาเรวคบคิดกับศัตรูซือหาวกล่าวอย่างเคร่งเครียดพวกเจ้าอยู่ที่ไหนกล้าสู้ไหมในเวลานี้เสียงดังมาจากทิศที่อื่นทำให้ภูมิภาคสั่นสะเทือน เฮ่อจือหมิงพุ่งเข้ามาด้วยรัศมีทองที่ปกคลุมทั่วร่างเขาเป็นของข้าอีกเสียงหนึ่งดังขึ้นนี่คือผู้เชี่ยวชาญรุ่นเยาว์ตระกูลจักรพรรดิเขามาจากอีกทางหนึ่ง งั้นมาแข่งกันดูว่าใครจะฆ่าเขาได้ก่อนกันผู้สืบทอดตระกูลกูก็มาด้วย ไม่มีทางที่ซือหาวจะหยุดวิ่งในสถานการณ์แบบนี้ ถ้าเป็นเพียงเฮ่อจือหมิงอยู่ที่นี่เพียงคนเดียวเขาจะหันกลับมาต่อสู้อย่างแน่นอนอย่างไรก็ตามตอนนี้มีผู้บ่มเพาะพลังระดับสูงหลายคนไล่ตามเขาดังนั้นหากเขาหันกลับไปต่อสู้เขาจะต้องตายอย่างไม่ต้องสงสัย แม้เขาจะสงสัยมานานแล้วว่ามีคนทรยศปะปนเข้ามาแต่เมื่อได้รับการยืนยันว่าคนพวกนี้เป็นคนทรยศ ซือหาวยังคนโกรธแค้นเป็นอย่างมาก และต้องการทำลายล้างพวกเขาทั้งตระกูลให้สิ้นซากจากเมืองจักรพรรดิ ในเวลาเดียวกันเขารู้สึกไร้หนทางจริง มหาอำนาจของเมืองจักรพรรดิพวกนี้ถึงกับหันไปเข้าร่วมกับศัตรู ตระกูลนี้ยังไม่เปิดเผยตัวแต่เมื่อเกิดการต่อสู้ขั้นแตกหักพวกเขาจะกลายเป็นหายนะครั้งใหญ่แน่นอน พวกเจ้าจะไปไหนเจ้าขี้ขลาดไม่กล้าต่อสู้หรือถ้าเจ้ากล้าสู้ข้าจะต่อให้เจ้าสิบกระบวนท่า เฮ่อจือหมิงตะโกนเขาเปล่งประกายด้วยแสงสีทองส่องเจิดจ้ายิ่งกว่าเดิมตอนนี้เขาได้พบการอีกครั้งความแข็งแกร่งของเขาก้าวกระโดดไปจากเดิมมากพลังศักดิ์สิทธิ์เป็นเหมือนน้ำวน รอบตัวเขาคล้ายกับทะเลสีทองถ้าเจ้ามาคนเดียวเจ้าตายไปแล้วนี่เป็นคำพูดซือหาวมาแสดงถึงความมั่นใจของเขา ลำแสงศักดิ์สิทธิ์บินไปทั่วท้องฟ้านี่คือการโจมตีจักรพรรดิหนุ่มเขาไม่ได้พูดอะไรแม้แต่คำเดียวยังคงไล่ตามด้วยความปรารถนาจะฆ่าซือหาวพร้อมกับยึดหีบไม้ไป ไม่ใช่เพียงเพราะเขาเนี่ยมีความมั่นใจอย่างแท้จริงว่าจะสังหารซือหาวได้อย่างแน่นอนแต่เป็นเพราะเขาเคยพบกับซือหาวในดินแดนอันชั่วร้ายมาก่อน พ่วงถึงกับแย่งชิงหีบไม้ใบนั้นไปต่อหน้าต่อตาเขาสำหรับชายหนุ่มที่มาจากตระกูลจักรพรรดินี้เป็นผลลัพธ์ที่เขาไม่สามารถยอมรับได้ จักรพรรดิเป็นตัวแทนของเผ่าพันธุ์ที่ทรงพลังสุดพวกเขาปกครองสวรรค์มองข้ามหมื่นตระกูลไม่เคยประสบกับความพ่ายแพ้มาก่อน หลายหมื่นปี พวกเขาก็ไม่ออกจากดินแดนของตระกูล แม้สักครั้ง เพื่อให้ชัดเจนยิ่งขึ้น สาเหตุที่เขามานั้นเป็นไปตามคำอ้อนวอนของโลกภายนอกที่ขอให้ฆ่าห่วง หลังจากราชาหนุ่มจากฝั่งของพวกเขาสิบคนถูกสังหารเขาจึง ตอบรับคำเชิญที่ออกมาจาก นับออกมาสังหารห่วงแต่ในการพบกันยกแรกเขากลับเป็นฝ่ายเพียงพ้ำไปก่อน ประตูมิติเปิดออกเพื่อดักทางหลบหนีของซือหาวผู้สืบทอดตระกูลกูเป็นคนลงมือ คนของเผ่าพันธุ์นี้เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการใช้พลังมิติ แม้ว่านี่จะเป็นป่าศูนย์ สวรรค์ซึ่งเป็นสถานที่อันตรายที่กฎแห่งเต๋าทุกประเภทถูกจำกัดไว้อย่างจริงจังไม่ให้สามารถใช้ออกได้อย่างเต็มที่แต่ชายหนุ่ม จากตระกูลกู่คนนี้กลับสามารถแสดงออกมาได้อย่างยอดเยี่ยม หอกสีดำถูกควบแน่นอย่างเงียบๆที่ด้านหลังของซื่อหาวแม้มันจะพุ่งมาด้วยความเร็ว พร้อมกับแทงเข้าด้านหลังศีรษะเขา ซื่อหาวรับมันไว้ตรงๆแต่เขาไม่ได้ใช้ยานวิเศษหรือความแข็งแกร่งของร่างกายตนเอง เพียงใช้หีบไม้ใบนั้นเข้ารับไว้แทน เป็นผลให้มวลอากาศระเบิดขึ้นอย่างกระทันหัน มันทำลายป่าไม้แห่งนี้จน พังพยับเยินพร้อมกับดึงดูดพลังแห่งความโกลาหลเข้ามาเป็นจำนวนมาก ใบหน้าทุกคนเปลี่ยนไปที่นี่ไม่ใช่สถานที่ธรรมดาแต่เป็นป่าสู่สวรรค์ภูเขาหลายแห่งมีความเก่าแก่และแข็งแกร่งอย่างมาก ภายในมีสัญลักษณ์เต๋าอันทรงพลังซึ่งยากจะทำลายได้ อย่างไรก็ตามตอนนี้จิตวิญญาณแห่งภูเขา อันยิ่งใหญ่ได้ถูกทำลายลงไปเที่ยวเรียบร้อยแล้ว แสงสีรุ้งแผ่กว้างออกไปอย่างรวดเร็ว ผู้เชี่ยวชาญอาณาจักรปลดปล่อยตนเอง หลายสิบคนที่ได้ยินเสียงระเบิด ต่างนะมุ่งหน้ามาทางนี้ คนเหล่านี้ รวดเร็วจนน่าเหลือเชื่อ ในเวลาไม่กี่ลมหายใจพวกเขาก็ไล่ตามซือหามาติดๆสิ่งนี้ทำให้สายตาซือหาเปลี่ยนไปเพราะสี่คนไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญของเมืองจักรพรรดิน่าจะมาจากตระกูลเดียวกับอี้ชวน นะครับ มีเพียงหนึ่งในนั้นเท่านั้นที่เป็นผู้บ่มเพาะจากต่างมิติเจ้าเด็กชั่วร้ายเจ้ายังไม่ยอมแพ้หรือเจ้าคิดว่าตัวเองจะหนีไปได้ไกลแค่ไหนผู้อาวุโสจากเมืองจักรพรรดิตะโกนในเวลาเดียวกันเขาเปิดใช้งานอาวุธวิเศษที่ทำให้มีเสียงวัวศักดิ์สิทธิ์ร้องออกมา เสียงคำรามครั้งนี้น่ากลัวเป็นอย่างยิ่งมันสามารถสั่นสะเทือนท้องฟ้าและปัตตภี รวมไปถึงขุนเขาจนพังทลายลงมา ทันใดนั้นปรากฏวัวศักดิ์สิทธิ์สีดำขนาดใหญ่สามารถมองเห็นได้อย่างคลุมเครือ มันเลวร้ายอย่างหาที่เปรียบไม่ได้ วัวตัวนี้มีความสูงหลายหมื่นจังเขาทั้งสอง ข้างของมันเป็นประกายสีทองขนทุกเส้นเป็นสีดำสนิทให้ความรู้สึก อันน่าสยดสยอง มันตะกุยเท้าก่อนวิ่งเข้าหาซื่อหาวอย่างรวดเร็ว บริเวณภูเขาโดยรอบระเบิดภูเขาขนาดใหญ่ที่ทราบกันดีว่า มีความแข็งแกร่งและไม่สามารถถูกทำลายได้ ก็เกิดรอยแยกขนาดใหญ่นี่นะเป็นฉากที่น่าสยดสยองจนถึงขีดสุด หัวศักดิ์สิทธิ์สีดำถูกสร้างขึ้นมาจากคลื่นเสียง ของผู้อาวุโสคนนั้น แต่พลังทำลายล้างของมัน ก็มีมากมายอย่างน่าเหลือเชื่อ ซื่อหาวเดินโซซัดโซเซอย่างทรมานคอปากพอเลือดออกมาตลอดทางสีหน้าเขาซีดเซียวได้รับบาดเจ็บไม่เบา เจ้าเด็กชั่วร้ายเจ้าจะหนีไปไหนผู้อาวุโสคนนั้นคำรามออกมาอีกครั้ง ซื่อหาวหันกลับมามองนี่เป็นครั้งแรกที่เขาเกลียดชังใครบางคน อย่างถึงที่สุดเขาอดไม่ได้จะแผ่เสียงออกมาเจ้าคนทรยศต่ำช้ายิ่งกว่าเดรัจฉานหากข้ารอดไปได้เจ้าคอยดูเถอะข้าจัดการตระกูลเจ้าจนไม่ให้เหลือแม้แต่สัตว์เลี้ยง เขาไม่เคยด่าคนอื่นแบบนี้แต่ตอนนี้ เขา อดกลั้นเนี่ยตัวเองไม่อยู่จริงๆในเวลาเดียวกันซือหาวเปิดใช้ งานยานวิเศษจากพัดสายฟ้า ยิ่งไปกว่านั้นยังแสดงสะสายฟ้าเพื่อเรียกทันสายฟ้าออกมา นี่คือสิ่งที่เขาใช้เพื่อต่อต้านความสามารถอันศักดิ์สิทธิ์ของวัวสีดำตัวนั้น สิ่งนี้ได้ผลอย่างมากแต่ก็น่าเสียดายที่เขาไม่สามารถรวบรวมพลังมากพอ แม้ว่าจะมีสาสายฟ้าปรากฏขึ้นและยิงสายฟ้าลงมาจากทุกทิศทุกทาง แต่ยังขาดพลังสังหารอยู่เล็กน้อย ซือหาวเคยประสบกับความสำเร็จมาก่อน แต่ตอนนี้เขารีบร้อนเกินไปความรุนแรงของสายฟ้าในครั้งนี้จึงไม่มีมากเท่าไหร่ เจ้าเด็กชั่วร้ายเจ้าจะเข้าใจอะไรอนาคตเมืองจักรพรรดิจะไปได้แค่ไหนมีเพียงความตายเท่านั้นที่รออยู่ เจ้าและพวกโง่เขลาเหล่านั้นจะถูกกวาดล้างไปจนหมดสิ้น ก้าวสวรรค์สิบพิภพถึงวาระต้องถูกทำลายเราเป็นเพียงผู้ละทิ้งความมืดและมุ่งสู่แสงสว่าง ในเวลานั้นทุกคนในตระกูลจะขอบคุณพวกเราเพราะเราเป็นผู้ก่อตั้งยุคใหม่ที่ยิ่งใหญ่ พวกเราจะนำพาตระกูลมากมายก้าวเข้าสู่หนทางแห่งความเป็นอมตะมีความยิ่งใหญ่เทียบเท่าบรรพบุรุษ ผู้อาวุโสคนนั้นตอบกลับอย่างเย็นชาดวงตาเขาเต็มไปด้วยความคลุ้มคลั่ง ซือหาวกล่าวอย่างโกรธแค้นว่าพวกเจ้าทุกคนคุกเข่าต่อหน้าสิ่งมีชีวิตต่างแดนเห็นได้ชัดว่าเป็นพวกกระดูกอ่อนไม่มีความกล้าสำหรับพวกขี้ขลาดไม่ว่าพวกเจ้าจะพูดอย่างไรพวกเจ้าก็ยังคงเป็นพวกขี้ขลาดไม่สามารถสง่างามขึ้นมาได้พวกเจ้าคิดจะบรรลุความเป็นอมตะย้อนรอยของบรรพบุรุษแต่พวกเจ้าลืมไปว่าบรรพบุรุษเป็นคู่อมตะของพวกเจ้ารู้สึกยินดีกับการกระทำของเจ้าหรือไม่พวกเจ้าทั้งกูลเป็นได้เพียงแค่เศษสวะเท่านั้น เจ้าหนูเราจะฆ่าเจ้าก่อนแทนที่จะไปเจ้าพูดเรื่องไร้สาระที่นี่ สิ่งมีชีวิตต่างมิติเพียงตัวเดียวในกลุ่มนั้นกล่าวเขาคือคนที่เคยถูกฆ่าโดยอีชวนและนอนอยู่แทบเท้าของซือหาว ทั้งหมดนี้เป็นการแสดงเพื่อประโยชน์ในการดึงข้อมูลเพิ่มเติมจากซือหาวเท่านั้น เป็นเพราะหีบไม้ใบนี้มีความสำคัญมากเกินไป ผู้คนจากต่างมิติไม่ต้องการปล่อยให้เบาะแสหลุดลอดไปแม้แต่ชิ้นเดียว พวกเขาต้องการรู้ความลับทุกอย่างเกี่ยวกับของชิ้นนี้ เต่าชราควรหุบปากซะ เจ้าลืมไปหรือไงว่าเมื่อกี้เจ้านอนอยู่แทบเท้าของข้าเหมือนสุนัขตายตัวหนึ่ง ซือหาวเยาะเย้ย เจ้าใบหน้าของผู้บ่มเพาะต่างแดนมืดลง นี่เป็นครั้งแรกที่คนรุ่นใหม่กล้าทำให้เขาอับอายเช่นนี้ เขาเป็นผู้เชี่ยวชาญยิ่งใหญ่มาหลายชั่วอายุคน แต่เขาถูกเรียกว่าสุนัขตายโดยเด็กน้อยคนหนึ่ง มันทำให้เขาเต็มไปด้วยความโกรธเกรี้ยวอย่างแท้จริง ไม่ว่าจะอย่างไรเจ้าก็หนีไม่พ้นแน่ ผู้บ่มเพาะพลังที่อยู่ด้านหลังต่างแสดงพลังศักดิ์สิทธิ์ไล่ตามซือหาวด้วยความเร็ว ผู้สิเจ้ามาจากตระกูลอะไร ซือหาวถามเด็กหนุ่มที่เขาหอบคิ้วมาด้วยเขาต้องการค้นหาตระกูลใดทรยศต่อเมืองจักรพรรดิ เขาไม่เชื่อคำพูดอีชวนจริง ชื่อนี้ไม่มีความเกี่ยวข้องกับตระกูลอมตะ อย่างไรก็ตามเขาเชื่อว่าผู้แข็งแกร่งถึงขนาดนี้ ต้องสังกัดอยู่ในตระกูลใหญ่แน่นอน ชายหนุ่มเม้มปากไม่พูดอะไรสักคำ นิ้วซือหาวชี้ไปที่ช่องว่างระหว่างคิ้วของเขา ทำการค้นวิญญาณอย่างรวดเร็ว ในสุดสัญลักษณ์ประหลาดปรากฏขึ้นพร้อมเสียงดังโป๊ะ หัวของชายหนุ่มคนนี้ระเบิดเหมือนแตงโม เลือดสีแดงและสมองสีขาวกระเซ็นไปทั่วทุกคนทุกแห่ง ซือหาวทำได้เพียงแค่ถอนหายใจ เขาเพิ่งรู้ว่าอีกฝ่ายมีมาตรการป้องกันความลับรั่วไหล หากมีคนค้นวิญญาณดั้งเดิมของพวกเขา ทะเลแห่งจิตวิญญาณจะทำลายตัวเองโดยตรง เป็นเพราะพวกเขาไม่ต้องการให้วิญญาณวิเศษประจำตระกูลของพวกเขาถูกค้นออกไปโดยตรง โดยศัตรูนะครับ นี่คือเป็นวิธีการที่ได้ผลเป็นอย่างยิ่ง เด็กน้อยข้าอยากรู้นักหน้าเจ้าจะหนีไปที่ไหน ความเร็วผู้ฝึกฝนเหล่านี้รวดเร็วเป็นอย่างมาก ระยะห่างพวกเขาใกล้เข้ามาทุกที สิ่งนี้ทำให้ซือหาวแตกตื่นตกใจแม้ว่าเขาจะมีความเร็วขุนเฟื่องและความสามารถจะพัดสายฟ้า แต่ยังไม่เพียงพอจะหลบหนีจากพวกเขา อย่างไรก็ตามซือหาวก็ไม่กังวลเช่นกัน ภูมิประเทศแถวนี้ซับซ้อนและมีสถานที่อันตรายทุกประเภท อีกฝ่ายยังคงไม่สามารถตามเขาทันได้ง่ายๆ ความบ้าคลั่งปรากฏขึ้นในดวงตาซือหาวพูดตัวเองว่า มาดูกันเถิดว่าพวกเราใครจะตายก่อนกัน เขาหันหน้าไปตะโกนว่าสุนัขเฒ่า พวกเจ้ามากันแค่นี้หรือมีน้อยเกินไปไม่พอให้ข้าสังหาร กองทัพอันยิ่งใหญ่พวกเจ้าอยู่ที่ไหน ไปเรียกมาให้หมดแล้วข้าจะแสดงอะไรให้ดู ซือหาวเริ่มจะปลุกปั่นศัตรู โดยต้องการดึงดูดผู้ฝึกฝนจากต่างมิติทั้งหมด เข้ามาในป่าสู่สวรรค์แห่งนี้ ในความเป็นจริงตั้งแต่เขาเริ่มวิ่งก็มีสิ่งมีชีวิตต่างถิ่น เข้ารวมไล่ล่ามากขึ้นเรื่อยๆ ป่าสู่สวรรค์เต็มไปด้วยความสับสนวุ่นวาย มีผู้คนเข้ามามากขึ้นเรื่อยๆ เป็นเพราะเมื่อใดก็ตามที่พวกเขาค้นพบซือหาว ก็จะมีคนคอยเปิดเส้นทาง การหลบหนีของเขาอยู่เสมอ มันปลดปล่อยแสงผ้าพายบนท้องฟ้าเผยเห็นตำแหน่งของเขา โชคดีที่ป่าสูงสวรรค์มีขนาดใหญ่อย่างน่าเหลือเชื่อ หุบเขาเดียวอาจทอดยาวหลายแสนลี้สันเขาอาจทอดยาวถึงหลายล้านลี้ จึงเพียงพอให้สื่อหาสามารถหลบหนีได้ทั้งวันทั้งคืน นอกเหนือจากนี้ส่วนที่สำคัญสุดก็คือ สิ่งมีชีวิตสุดแสนอันตรายนั่นคือ อสูรสวรรค์ ครั้งหนึ่ง ซือหาวเกือบถูกจับได้แล้วแต่ในสุดเขาก็กัดฟันวิ่งเข้าไปในถ้ำสัตว์ร้ายโบราณ ที่สามารถปลดปล่อยพลังแห่งความโกลาหลออกมา มีครั้งที่เขาเกือบถูกตัดศีรษะในท้ายที่สุด เขาก็ตกลงไปในบึงน้ำแห่งหนึ่งทำให้มังกรวารีอาศัยอยู่ในนั้นปรากฏตัวออกมาและกลืนกิน ผู้แข็งแกร่งอาณาจักรปลดปล่อยตนเองในครั้งเดียวถึงหกคน เมื่อพูดในเชิงเปรียบเทียบซือหาวยังอ่อนแอเกินไป จึงถูกอสูรสวรรค์เหล่านั้นมองข้ามไปอย่างง่ายง่าย ผู้แข็งแกร่งอาณาจักรปลดปล่อยตนเองที่ด้านหลังเขาต่างเป็นภัยคุกคามแก่พวกมัน แม้จะเป็นเช่นนี้แต่ก็มีสามครั้งที่ซือหาวเกือบถูกอสูรสวรรค์กลืนกินและอีกนับไม่ถ้วนที่เขาเกือบถูกลูกหลงจากเคลื่อนเคลื่อนไหวของพวกมันสังหารไป ในครั้งนี้เขาวิ่งเพื่อชีวิตรอด มันทำให้ป่าสู่สวรรค์ทั้งหมดตกอยู่ในความสับสนวุ่นวาย สาเหตุเป็นเพราะ มีคนเข้าร่วมไล่ล่ามากขึ้นเรื่อยๆนั่นเอง ขอรายงาน เรากำลังจะล้อมห่วงไว้ได้เกือบสำเร็จแล้วอย่างไรก็ตาม อสูรสวรรค์หกตัวปรากฏออกมาเข่นฆ่าผู้เชี่ยวชาญเราอย่างต่อเนื่อง ภายนอกป่าสู่สวรรค์มีคนคอยรายงานสถานการณ์ให้บุคคลระดับสูง ทราบเป็นระยะ ในขณะที่กำลังหนีอยู่ควงได้สังหารราชาหนุ่มเผ่าพันธุ์เถาวัลย์โลหิตไปแล้ว อีกคนเข้ามารายงานด้วยแสงด้วยเสียงที่แตกตื่นตกใจ เถาวัลย์โลหิตเป็นเผ่าพันธุ์ราชาระดับบนสุด ซึ่งมีชื่อเสียงด้านความแข็งแกร่งเป็นอย่างมาก บรรพบุรุษของพวกเขาอยู่ในระดับผู้ไม่ดับสูญซึ่งยังคงมีชีวิตอยู่จนถึงปัจจุบัน เมื่อไม่นานมานี้ซือหาวยังได้เห็นบรรพบุรุษตนหนึ่งของเผ่าพันธุ์นี้ซึ่งอาศัยอยู่ในเทือกเขายาศักดิ์สิทธิ์สิ่งมีชีวิตตัวนั้นเป็นผู้สูงสุดของตระกูลนี้ อย่างแน่นอนเพียงแต่ว่าจิตวิญญาณของมันถูกทำลายไปแล้วเท่านั้นเอง แย่แล้วปรมาจารย์น้อยจากตระกูลพันสวรรค์ถูกข่วงฆ่าตายระหว่างทาง ร่างกายวิญญาณเขาถูกลบออกไปแล้ว เมื่อข่าวชิ้นนี้ถูกส่งออกมา เกิดความวุ่นวายเป็นอย่างมาก เป็นเพราะ ต้นกำเนิดของตระกูลทันสวรรค์นั้นยิ่งใหญ่เกินไปจนเกือบจะกลายเป็นตระกูลจักรพรรดิในอดีต นานมาแล้วพวกเขามีบรรพบุรุษที่ไม่มีใครเทียบได้ชื่อเทียนอี้สถานะของเขาเหมือนกับเออขูซวงในปัจจุบัน ว่ากันว่าในการฝ่าทะลุขึ้นสู่การเป็นจักรพรรดิผู้ไม่ดับสูญของเขาล้มเหลวเขาจึงเสียชีวิตไปในตอนนั้น อย่างไรก็ตาม มรดกตกทอดเขานั้นทรงพลังอย่างน่าเหลือเชื่อจึงทำให้ตระกูลเขามีความแข็งแกร่งไม่เป็นรองตระกูลจักรพรรดิแม้แต่น้อย ว่ากันว่าตระกูลนี้สร้างบุคคลทรงพลังขึ้นมาอีกคนซึ่งอาจใช้เส้นทางของเทียนอี้ได้อย่างดีการตายเขาก่อให้เกิดพายุอย่างแน่นอนในขณะเดียวกันชาวเมืองจักรพรรดิก็ยังได้รับข่าวเรื่องนี้ด้วยอะไรมหาอำนาจจากต่างมิติล้อมสังหารอ้วงในป่าอสูรสวรรค์เราปล่อยให้เรื่องนี้เกิดขึ้นไม่ได้เราต้องช่วยเหลือเขาทันทีไม่มีเวลาแล้ว เราต้องหยุดเรื่องนี้ทั้งหมด แม้แต่ผู้อาวุโสในตระกูลมาตะก็ไม่สามารถแน่งนิ่งได้ต่อไปพวกเขารู้ว่าหีบไม้นั้นสำคัญกับศัตรูมากแค่ไหน ในเวลาเดียวกันผู้เชี่ยวชาญหลายคนในเมืองจ่าพัดรู้สึกถึงความอัปยศอดสู คนรุ่นหลังพวกเขาถูกไล่ล่าแต่พวกเขาไม่สามารถทำอะไรได้ แม้แต่การส่งคนไปช่วยเหลือเขา ไม่ต้องเร่งรีบผู้อาวุโสใหญ่ออกไปกับผู้อาวุโสอีกคนแล้ว มีคนปลอบใจออกมา เป็นเพราะมันไม่มีประโยชน์ไม่ว่าจะไปกี่คนก็ตามกองทัพยิ่งใหญ่ของศัตรูตั้งทัพอยู่ที่ด้านนอกป่าอสูรสวรรค์ คาดว่าสิ่งมีชีวิตระดับสูง สูงสุดของอีกฝ่ายก็คงซ่อนอยู่ในนั้นไม่น้อย ตอนนี้ป่าอสูรสวรรค์มีอันตรายมากขึ้นและวุ่นวายเป็นอย่างมากการหลบหนีเอาชีวิตรอดของซื่อหาว ปลุกปั่นความวุ่นวายในตลอดหลายวันที่ผ่านมา เขาวิ่งไปทั่วหลายล้านลี้โดยอาศัยอสูรสวรรค์ ที่อยู่ในป่าแห่งนี้จัดการศัตรูไปหลายร้อยคนแล้ว หลังจากได้รู้ว่าหีบไม้อยู่ในมือของข่วงแล้วฝ่ายกองทัพต่างมิติก็ได้ส่งผู้เชี่ยวชาญเข้าสู่ป่าอสูรสวรรค์มากขึ้นเรื่อยๆ ตอนนี้เสือหาวไม่ได้พยายามดึงดูดผู้เชี่ยวชาญให้มากขึ้นเพราะตอนนี้เขากำลังจะถูกล้อมโดยสมบูรณ์การที่เขาจะถูกสังหารเป็นเรื่องจะต้องเกิดขึ้นไม่ช้าก็เร็ว ถ้าพวกเจ้าอยากตายก็มาตายด้วยกันเถิดเสือหาวกล่าวอย่างเย็นชา หลังจากปลูกป่านป่าสู่สวรรค์จนป่านปวดไปหมดในสุดเขาก็เลือกที่จะวิ่งเข้าไปในส่วนลึกของดินแดนแห่งนี้ เขาต้องการจะลากคนเหล่านี้ทั้งหมดลงไปพร้อมกับเขา แน่นอนว่าเขาต้องการตามหาสิ่งมีชีวิตทรงพลังเพื่อสร้างโอกาสรอดอันน้อยนิดให้แก่ตัวเอง หากครึ่งหนึ่งของคน ไล่ล่าเขาเสียชีวิตซือหาวจะพอใจเพราะคนคนนี้ส่วนใหญ่เป็นผู้ปลุกฝนขอบเขตปลดปล่อยตนเอง แม้แต่เด็กรุ่นหลังที่เข้ามาในที่นี้ก็ไม่มีแม้แต่คนเดียวที่เป็นบุคคลระดับธรรมดา ศัตรูต่างมิติไล่ตามซือหาวอย่างคมขืนตลอดทางพวกเขาประสบกับความสูญเสียอย่างหนักหน่วง จากอสูรสวรรค์เพราะมีจำนวนมากเกินไปทำให้พวกเขาตกเป็นเป้าใหญ่จึง ไม่มีทางที่เขาจะหลีกเลี่ยงอันตรายได้อย่างสมบูรณ์ห่วงคราวนี้ข้าอยากเห็นว่าเจ้าจะวิ่งไปที่ไหนกัน ผู้ไล่ตามมั่นใจว่าเขาไม่สามารถหลบหนีได้ เขาติดกับดักอย่างสมบูรณ์และกำลังจะถูกสังหารในไม่ช้า ซือหาวก้าวไปข้างหน้าอย่างเด็ดขาดเป้าหมายเขาคือสถานที่ต้นไม้เขียวเฉาอยู่เขาต้องการให้มันฆ่าทุกคน เป็นเพราะเขาได้เห็นการ นะเห็นเป็นการส่วนตัวแล้วว่าต้นไม้เหี่ยวเฉานั้นน่ากลัวเพียงใด เมื่อมาแสดงพลังศัตรูต่างมิติกลุ่มแรกที่วิ่งเข้ามาที่นี่จะถูกกำจัดโดยอย่างสมบูรณ์ ต้นไม้โบราณสูงตระหง่านง้ำท้องฟ้าภูมิภาคนี้เงียบสงบมากไม่มีเสียงของสัตว์แม้แต่ตัวเดียว จากระยะไกลซือหาวได้เห็นโครงร่างคร่าวๆต้นไม้ที่เหี่ยวเฉาแล้ว มันอยู่ในส่วนลึกของเทือกเขาร่างมันค่อยๆปรากฏต่อสายตาเขาเมื่อซือหาวมาที่นี่เขาปิดกั้นพลังการต่อสู้ทั้งหมดโดยไม่กล้าจะปลดปล่อยไอสังหารใดๆออกมาเป็นเพราะต้นไม้โบราณน่ากลัวเกินไปจริงๆ ครั้งที่แล้วข้าเป็นคนเดียวที่ไม่ลงมือและสุดท้ายข้าก็เป็นคนเดียวที่รอดคนอื่นตายหมดซือหาวพูดตัวเอง นี่คือความคาดเดาเท่านั้นเขาไม่รู้ว่ามันจะสำเร็จไหม อาจกล่าวได้ว่าซือหาวกำลังเสี่ยงอย่างมากโดยต้องการจะใช้ต้นไม้ที่เหี่ยวเฉานี้เพื่อสังหารผู้ฝึกฝนอาณาจักรปลดปล่อยตนเองเป็นจำนวนมากนี่เป็นแผนการที่บ้าคลั่งอย่างยิ่ง และอย่าง อันตรายยิ่งด้วย ซึ่งอาจจะส่งผลให้เขาเนี่ยต้องเสียชีวิต พวกเจ้าจะไม่สามารถหลบหนีได้ ด้านหลังเสียงหัวเราะเย็นและเยือกดังขึ้นท้ายทุกคนใจสั่นกลุ่มผู้ฝึกฝนตามมิติพุ่งเข้ามาหาเขาเป็นจำนวนมากขณะเดียวกันซือหาวเร่งความเร็วขึ้นสุดชีวิตเขาไม่สามารถปล่อยบุคคลเหล่านี้เข้ามาในไร้โจมตีได้ เขาหวังว่าเมื่อเขาหยุดวิ่งกลุ่มคนที่ไล่ตามมา ล้อมเขาไว้หน้าต้นไม้ที่เหี่ยวเฉา โดยวิธีนี้พวกเขาทั้งหมดจะถูกกำจัดอย่างแน่นอน นี่เป็นแผนที่บ้าคลั่งจริงๆอีกด้านไม่รู้ว่ามีต้นไม้เหี่ยวเฉาที่น่ากลัวอยู่ที่นี่ นี่คือสิ่งที่ซือหาวกำลังเดิมพัน หลังจากนั้นไม่นานซือหาวก็เห็นต้นไม้นั้นมันมีขนาดใหญ่อย่างน่าเหลือเชื่อ แต่ไม่มีใบแม้แต่สักนิด ลำต้นของมันเป็นสีดำสนิทมีเพียงกิ่งก้านแห้งที่ยืน ออกมาใครจะรู้ว่ามัน มีชีวิตอยู่มากี่หมื่นปีแล้วต้นไม้ที่เหี่ยวเฉานี้ทำให้ซือหาว รู้สึกประหม่าอย่างมาก ใบหน้าของเขาแสดงออกอย่างจริงจังเขากังวลว่าต้นไม้นี้ จะลงมือสังหารศัตรูก่อนเวลาเหมาะสมจะมาถึง ซือหาวเข้าใกล้มันมากขึ้น อีกไม่กี่สิบหลีเขาก็จะไปถึงต้นไม้โบราณแล้ว อย่างไรก็ตามในช่วงเวลานั้นก็มีแสงส่องมาจากใต้เท้าของเขา ซือหาวตกตะลึงเพราะเขาพบว่าพื้นดินที่เขาเหยียบนั้นค่อนข้างผิดปกติ ไม่มีต้นหญ้างอกขึ้นมาบนพื้นผิวดินแม้แต่สักต้นเดียวมันมีประมาณขนาดสิบจ้างผสมผสานกับลวดลายเป็นมงคล ประตูมิติเปิดออกซือหาวถูกดูดเข้าไปโดยไม่มีทางเลือกแย่แล้วค่ายกลเคลื่อนย้ายระยะใกล้กลุ่มคนข้างหลังเขาพูดอย่างเกียดชังในความเป็นจริงซือหาวไม่เต็มใจอย่างยิ่งเขาได้เตรียมการทั้งหมดเรียบร้อยแล้วโดย ประสงค์จะนำพวกเขาไปหาต้นไม้เหี่ยวเฉาและส่งพวกเขาไปสู่ชีวิตหลังความตาย หากสิ่งนี้เกิดขึ้นมันจะเป็นความสูญเสียครั้งใหญ่ของศัตรูต่างมิติอย่างแน่นอน อย่างไรก็ตามในช่วงเวลาสำคัญเขาจะถูกส่งตัวออกไปจริงๆ ก่อนที่เส้นทางมิติจะปิดลง เราศัตรูที่ตามหลังมาก็ได้เห็นเหตุการณ์ทั้งหมด มันคือที่นั่นดินแดนโบราณตอนกลางอยู่ไม่ไกลจากสถานที่แห่งนี้ ไม่ว่าสถานที่แห่งนั้นจะเป็นดินแดนหวงห้ามหรือไม่ก็ตามเราต้องตามไปเราจะเสียขีบไม้นั้นไปไม่ได้ บรรพบุรุษโบราณทั้งสองได้ มีราชวงศ์การออกมาแล้ว กลุ่มผู้เชี่ยวชาญต่างมิติได้เสียเวลาคิดนาน พวกเขารีบตามไปทีเมื่อ ซือหาวเข้าใกล้ทางออกรู้ว่าสถานที่แห่งนี้คือที่ไหนเพราะก่อนหน้านี้เขาเคยเห็นมันจากระยะไกลมาก่อนแล้ว เขาร่อนลงสู่พื้นจิตวิญญาณเขาสั่นสะท้าน นี่คือดินแดนศักดิ์สิทธิ์มีสภาพแวดล้อมเขียวชอุ่มอุดมไปด้วยพลังชีวิต แก่นแท้แห่งสวรรค์ปฐพีรอยฟุ้งตลบอบอวล แต่ที่น่าแปลกก็คือ จุดศูนย์กลางของสถานที่แห่งนี้ กลับไม่มีใบหญ้างอกขึ้นมาแม้แต่ใบเดียว ส่วนเรื่องสัตว์อสูรอาศัยอยู่ย่อมไม่ต้องพูดถึง อย่างไรก็ตามสถานที่แห่งนั้น ไม่ได้ให้ความรู้สึกรกร้าง เต็มไปด้วยพลังแห่งความตายอย่างที่ควรจะเป็นแต่มันเต็มไปด้วย ปานเซียนสีทองที่แผ่ออกมา ข้างหน้ามีภูเขาอยู่ข้าง มันกว้างใหญ่อย่างหาที่เปรียบไม่ได้ ทุกที่เต็มไปด้วยหินทุกก้อนต่างปลดปล่อยพลังแห่งความโกลาหล มาพร้อมกับปานเซียนนี่คือสวรรค์ที่ไม่อาจจินตนาการได้ซึ่งเป็นสถานที่กำเนิดพลังงานเซียนอย่างแท้จริง เหนือภูเขามีมวลเมฆขนาดยักษ์ปิดล้อมร่างกายของสิ่งมีชีวิตตัวหนึ่ง ซึ่งนอนหลับไหลอยู่ นี่คือ ที่มาของความไม่สบายใจซือหาว เมื่อซือหาวขึ้นเข้าสู่ป่าสู่สวรรค์ครั้งแรก นะครับเสียงคำราม ของสิ่งมีชีวิตนี้ดังกึกก้องไป ทั่วผืนป่าเขายังเคยเห็น จากระยะไกลแล้วเมื่อเพ่งมองอย่างใกล้ชิดจะเห็นว่าสัตว์ร้ายโบราณตัวนี้มีโซ่ขนาดยักษ์มัดรอบตัวผูกติดกับภูเขาด้านล่างไว้มันถูกขังไว้ที่นี่จริงๆต้องเข้าใจว่ามีอาวุธเซียนอันศักดิ์สิทธิ์แทงทะลุหัวใจ แต่ถึงแม้กระโหลกของมันจะถูกเสียบด้วยอาวุธเซียน มันก็ยังไม่ตายไม่หนำซ้ำพลังชีวิตของมันยังเต็มเปี่ยม ด้านบนภูเขามีอักษรเซียนเขียนไว้ที่ก้อนหินก้อนหนึ่งว่าอันดับสองภายใต้สวรรค์ ทุกคนตกตะลึงรู้สึกว่า นี่เป็นเรื่องที่นึกไม่ถึงพวกเขาจ้องมองยังดินแดนต้องห้ามแห่งนี้แม้พวกเขาจะเคยได้ยินข่าวหรือเกี่ยวกับสถานที่แห่งนี้มาบ้างแต่ก่อนหน้านี้มีกี่คนที่เห็นมันจริงๆ ทุกคนต่างทราบดีว่ามีสัตว์ร้ายโบราณตัวหนึ่งนอนหลับอยู่ในป่าอสูรสวรรค์ความแข็งแกร่งของมัน ไม่มีใครเทียบได้นี่คือการดำรงอยู่ระดับสูงสุดของสิ่งมีชีวิตในป่าอสูรสวรรค์ทั้งหมดอย่างไรก็ตาม ไม่ว่าจะเป็นชาวเมืองจักรพรรดิหรือสิ่งมีชีวิตต่างมิติ ก็มี เพียงไม่กี่คนเท่านั้นที่รู้ต้นกำเนิด ที่แท้จริงของมัน อันดับสองภายใต้สวรรค์ใครบางคนอดไม่ได้ที่จะกลืนเสียงออกมา นับกี่เสียงออกมาเนี่ยสภาพแวดล้อมของภูเขาแห่งนี้แปลกประหลาดมากแต่ไม่ใช่สาเหตุที่ทำให้ทุกคนสั่นสะท้านด้วยความกลัว สาเหตุหลักยังคงเป็นเพราะสิ่งมีชีวิตตัวนั้น ทุกคนก็เป็นเหมือนซื้อหาที่ตกตะลึงเล็กน้อยพวกเขายืนอยู่ที่นั่นมองไปยังภูเขาหินที่ไม่มีใบหญ้างอกเงยขึ้นมา ตรงที่แห่งนั้นมีสิ่งมีชีวิตขนาดยักษ์น้อยหลับอยู่กลางอากาศร่างกายมันปกคลุมไปด้วยเกล็ดสีเงินดูเหมือนกับตัวริ้นและเหมือนจระเข้โบราณ อย่างไรก็ตามมันยังแข็งแกร่งมาก ไม่มีทางที่ริ้นหรือจระเข้โบราณอย่างแน่นอนมีเขามังกรคู่หนึ่ง อยู่บนหัวของมันและหัวของมันยังคล้ายกับมังกรแท้จริงอย่างมาก มันไม่ใช่จระเข้หรือสัตว์ดุร้ายชนิดอื่น จริงแล้วมันคือมังกรชนิดหนึ่งนอกจากนี้ยังมีปีกขนาดมหึมาที่ด้านหลังของมันซึ่งสามารถ ปกครองท้องฟ้าและปฐพีเพียงแค่มันถูกกางออกเท่านั้น เชียงมีชีวิตตัวนี้น่ากลัวจริงรูปร่างของมันมีขนาดใหญ่อย่างน่าเหลือเชื่อปีกมันเต็มด้วยพลังแห่งความโกลาหลอันน่าสยดสยอง ปานเซียนที่ปลดปล่อยออกมาจาก ร่างของมันทำให้แม้แต่ อากาศก็ยังสั่นไหวนี่เป็นสิ่งมีชีวิตที่ทรงพลังอย่างยิ่งเพียงแค่ลอยอยู่ที่นั่นตัวเดียวก็ทำให้ทุกคน รู้สึกราวกับว่า นะครับพวกเขาเนี่ยไม่สามารถ ทนต่อพลังประเภทนั้นได้ มีพลัง นะมีผู้ฝึกฝนในอาณาจักรปลดปล่อยตนเอง ที่ตัวสั่นจนถึงขนาดคุกเข่าลง นี่เป็นสิ่งที่ ไม่สามารถควบคุมได้โดยสิ้นเชิง ต้องเข้าใจว่า ดวงตาเป็นสิ่งมีชีวิตที่ยังคงหลับอยู่และร่างกายของมันก็ลอยอยู่กลางอากาศรัศมีพลังจึงไม่รั่วไหลออกมากล่าวได้ว่าพลังของมันถูกปิดผนึกอย่างสมบูรณ์ไม่เช่นนั้น ทุกคนที่อยู่ที่นี่จะต้องดับสูญไปทั้งกายและจิตอย่าไม่ต้องสงสัย สิ่งมีชีวิตชนิดนี้ตัวนี้คืออะไรกันแน่พลังชีวิตของมันถูกยับยั้งราวกับว่ากลายเป็นหินอย่างสมบูรณ์แต่ทุกคนรู้ว่ายังมีชีวิตอยู่อย่างแน่นอน มีผู้ฝึกฝนอาณาจักรปลดปล่อยตัวเองหลายคนไม่สามารถยับยั้งความอยากรู้อยากเห็น จนต้องเข้าไปสำรวจไกลๆ ในชั่วพริบตานั้นผู้ฝึกฝนขอบเขต ปลดปล่อยตนเองมากกว่าสิบคนก็ล้มลงบนพื้นอย่างอ่อนแรง พวกเขามั่นใจในตัวเองเกินไปเพราะคิดว่าอาณาจักรปลดปล่อยตัวเองคือขั้นสูงสุดที่สามารถเข้ามายังดินแดนแห่งนี้เมื่อพวกเขาขยับเข้าใกล้สิ่งมีชีวิตตัวนี้มันก็เหมือนกับมีเตาหลอมขนาดใหญ่กำลังหลอมละลายเลือดเนื้อของพวกเขา นี่จะน่ากลัวเกินไปแล้วเพียงแค่ใช้สายตา ตรวจสอบสิ่งมีชีวิตตัวนี้ ก็ได้รับการตอบสนอง จนพวกเขาเกือบตายโชคดีที่ มีผู้ นะไม่มีผู้ใดเนี่ยเผยเจตนาร้ายต่อมันไม่เช่นนั้นพวกเขาทุกคนคงตายไปแล้ว แน่นอนว่ามีหลายคนที่ไม่สามารถควบคุมตัวเองได้จึงคุกเข่าลง นี่เป็นสิ่งที่ไม่สามารถตั้งใจ แต่ก็เป็นการเคลื่อนไหวโดยสัญชาตญาณของร่างกายที่มีความหวาดกลัวต่อสิ่งมีชีวิตทรงพลังนั้น โอเคครับเจอโอกาสหน้าคลิปหน้าขอบครับ